ครับในการเลี่ยมพญาครุฑวัดหายโศกนะครับชิ้นนี้ก็เขาจะมีปีกที่ยาวลงมาแล้วก็จุดที่เราจะจับแกนเนี่ย เรียกได้ว่าจับที่ตัว รูปของ ครุฑที่นั่งอยู่เนี่ยไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าจะปิดบังความสวยงามนะครับจุดที่จะล็อกได้ก็จะเห็นจะเป็นปีกนี่แหละฮะ อันนี้ผมเลือกใช้การ ล็อกแบบ ดันปีกบนกดลงมาอย่างนี้ เห็นไหมฮะ จุดนี้ นี่ แล้วก็ด้านล่าง แกนเนี่ยนะฮะที่เลือกใช้ก็จะเป็นแกน 6 มิลนะครับ6 มิลเราเปิดเป็นทรงมันรีๆไข่ๆมาลักษณะนี้ตามทรงของครุฑตัวนี้ด้วยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ ทำให้มันฟิตเข้าไป อย่างเช่นสมมุติว่าวาดด้วยระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยให้เราย่นเข้ามาเนี่ย1 มิลเลย จากขนาดของครุฑที่เราวาดได้นะครับเพื่อให้พยายามให้ แกนเนี่ยฟิตไว้ก่อน แล้วคราวนี้นะครับ เห็นไหมครับเราก็จะมาตะไบแกนภายในช่วงนี้ให้ปีกสามารถเข้ามาเป็นร่องๆอย่างนี้นะครับ ร่องก็จะไม่ใหญ่มากนะครับ จะไม่ใหญ่มาก เราก็ดูหน้างานอีกทีว่า กะว่าเราลนแกนอ่อนแล้ว ไอ้แกนตัวเนี้ยเข้าไปรัดในร่อง ของปีก ได้พอดี นะฮะ ขั้นตอนล็อกจุดนี้จะค่อนข้างยาก แต่ถ้าเป็นการเลี่ยมแบบงานเลน ไอ้ตัวนี้คืองานธรรมดานะฮะ คือกดฝาธรรมดาแต่ถ้าเป็นงานเลนเนี่ยมันจะง่ายตรงไหนเพราะว่า งานเลนคือแกนมันจะหนากว่าตัวชิ้นงาน เพื่อให้มันหลุดพ้นใช่ไหมครับ เวลามันล็อกเนี่ย เราก็แค่ตะไบแกนภายในเนี่ย ให้ชนกับปีกด้านบน ด้านล่างก็ให้ชนกับ ตัวปลายปีกของด้านล่าง ก็จะสามารถล็อกได้ง่ายได้เลยนะครับการออกแบบไม่ซับซ้อนสำหรับงานเลน ก็จะมีแค่แกนกลางอาจจะต้องใช้หนาหน่อยนะฮะ อาจจะต้องใช้ถึง25 มิลนะครับ แล้วก็มีแค่ฝาหน้ากับฝาหลังนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาทำแกนน่ะมันทำยาก เนื่องจากมันหนา ใช่ไหมครับ ราคาก็จะแพงนะครับสำหรับงานเลนนะฮะ แต่ตัวนี้งานธรรมดานะครับค่าเลี่ยมชิ้นนี้นะครับอยู่ที่250 บาทนะครับ สำหรับงานรูปแบบลักษณะนี้นะครับก็ถือว่าไม่แพงนะครับมันทำยากในแต่ละทรงเนี่ย การที่เราจะเลี่ยมครุฑเลี่ยมงานรูปหล่อลอยองค์ ราคาจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ มันอยู่ที่ความยากง่ายนะครับของพระลูกค้า ที่ให้มานะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ลืมบอกบล็อกตัวผู้นะครับบล็อกตัวผู้ใช้ความหนา 5 มิลนะครับ ตรงนี้ ความหนา 5 มิล นะฮะ ดันฝามาแล้วก็ประคองช่วยกันพอดีนะครับ ฝาหน้ากับฝาหลังเนี่ยฝาหน้าก็จะประคองช่วยตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ตรงปลายเห็นไหมฮะ จะเห็นว่าปลายจะมาประคองช่วย ส่วนด้านบนตรงนี้ไม่ต้องประคองเพราะว่ามันรัดเข้ามาจากนี้ มันอาจจะประคองช่วยตรงนี้ ตรงปีกเนี่ยปลายปีกเนี่ย เท่ากับฝาหลังกดมาฝาหน้ากดมาอย่างเงี้ย หมดสิทธิ์ดิ้นครับ ชิ้นงานของเราจะไม่มีทางดิ้นแน่นอนนะฮะไม่มีการหลุดนะครับ เพราะได้ประคองจากฝาพวกนี้นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ